พบกับรายการ พี อาร์ ทรี Talk ได้ที่ ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์โบเล็กค่ะ
และผม พี อาร์ นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่ สั้นชัดรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
พี อาร์ ทรี Talk
ขอสงกรานต์ที่ผ่านมานายเผือกไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
ผมล่ะครับ ผมนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวมาครับ แล้วคุณโบเล็กล่ะครับ
โบเล็กก็ไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆมาเหมือนกันเลยค่ะ
แต่ไม่ลืมเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าเราต้องนำข่าว พี อาร์ มาให้คุณผู้ชม
แน่นอนค่ะไม่ลืมแน่นอนไปพบกับช่วงแรกกันเลย ช่วงจ้าจ๋าสาวพีอาร์วันนี้โบเล็กขอเริ่มต้นด้วยข่าวของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างอนันดาและนางเอกสาวสวยอย่างคิมเบอร์ลี่ไปดูกันว่าสองพระนางคู่นี้นั้นเขาชวนไปทำอะไรกันไปติดตามชมกันเลยค่ะ หลังจากที่กระแสของละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรตอนเสือชวนแฟนๆอินอย่างต่อเนื่องงานนี้ช่องสามจัดกิจกรรมสุดพิเศษเอาใจแฟนคลับคนรักละครกับกิจกรรมเสือเลือดมังกรขอพร on tour นำโดยนักแสดงนำจากละครเลือดมังกรตอนเสืออนันดา เอเวอร์ริ่งแฮมคิมเบอร์ลี่ปาร์คคุงชาคริตและโอมคณินชวนแฟนละครเสริมสิริมงคลด้วยการไหว้พระณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารก่อนที่จะไปร่วมรับประทานอาหารมื้อพิเศษณโรงแรมคอนติเนนตัลกรุงเทพทำเอาแฟนๆเขินกันไปตามๆกันด้วยการที่พระนางอย่างอนันดาและคิมเบอร์ลี่ป้อนอาหารเอาใจแฟนคลับพร้อมยังมีการทำนายดวงจากหมอดูชื่อดังอย่างอาจารย์คฑามาร่วมตอบคำถามเสริมดวงชะตากับการอวยพรพระเจ้าไทยเอี๊ยะก่อนปิดท้ายกิจกรรมด้วยการถ่ายภาพรวมงานนี้แฟนละครคนไหนอยากอินมากกว่าเดิมคลิกดูละครย้อนหลังละครเลือดมังกรตอนเสือได้ที่เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม นะคะ และข่าวต่อไปโบเล็กเก็บภาพบรรยากาศงานที่ช่องสามร่วมกับกองทัพอากาศจัดงานคืนความสุขให้ประชาจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะณ ลานเซ็นทรัลเวิลด์ช่องสามร่วมกับกองทัพอากาศจัดกิจกรรมเนื่องในวันกองทัพอากาศเริ่มต้นความสนุกด้วยการเดินสวนสนามจากเหล่าทหารและต่อด้วยการแสดงโชว์ต่อสู้และที่เรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับสุดๆก็เป็นโชว์บนเวทีของนักแสดงคู่จิ้นสุดน่ารักอย่างเกรทวรินทร์และแมทภีรนีย์มามอบความสุขให้กับแฟนๆพร้อมกันนี้ช่องสามยังยกตลาดนัดดาราวิกสามพระรามสี่นำทีมพ่อค้าแม่ค้าดารามาเปิดบูธขายของและยังมีนักแสดงจากละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรชวนแฟนคลับร่วมทำบุญกับการจัดจำหน่ายเสื้อเลือดมังกรเพื่อนำเงินรายได้มอบให้กับศูนย์พิทักษ์เด็กในจังหวัดเชียงใหม่งานนี้ครบเครื่องทั้งเรื่องบู๊เรื่องกินและเรื่องบุญค่ะ นักแสดงช่องสามร่วมส่งมอบความสุขอย่างต่อเนื่องกับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใครมาร่วมงานกันบ้างนั้นตามโบเล็กไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เดินสายช่วยงานบุญกันเป็นประจำทุกปีกับงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิดถวายพระพร องค์อุปนายิกา หกสิบ พรรษา ปวงประชาสุขใจซึ่งในปีนี้สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ได้จัดเวทีการแสดงณสนามเสือป่า เพื่อส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์สเอกพงศ์สายไหมมณีรัตน์ ป๊อปถากูล หวานหวานอรุณภา และดาราคับคั่งอีกมากมาย นอกจากจะได้เลือกซื้อของแล้ว ยังได้ถ่ายรูปกับนักแสดงไว้เป็นที่ระลึกก่อนกลับไปอีกด้วย นักแสดงนำจากละครซีรีส์ชุดเลือดมังกร ชวนแฟนคลับร่วมทำบุญด้วยการซื้อเสื้อ เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือศูนย์พิทักษ์เด็กเชียงใหม่ค่ะ ความครึกครื้นของตลาดนัดดาราที่จะมีทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์สัปดาห์ต้นเดือนที่ช่อง สาม จัดขึ้นเพื่อเอาใจขาช็อปนักชิมอีกเช่นเคย งานนี้พ่อค้าแม่ค้าดาราต่างยกทีมกันมาเปิดร้านขายของ ทั้งอาหารคาวหวาน เสื้อผ้าและเครื่องสำอาง มาให้แฟนๆได้เลือกช็อปและชิมกันอย่างจุใจซึ่งไฮไลท์ของงานนี้ต้องยกให้กับกิจกรรมละครซีรีส์ชุดเลือดมังกร ที่ยกทีมนักแสดง อาทิเดี่ยวสุริยนต์ หญิงรัฐา เจี๊ยบปวีณา กระทิงขุนนรงค์ มาขายเสื้อละคร เพื่อนำเงินรายได้บริจาคให้กับศูนย์พิทักษ์เด็กจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งงานนี้แฟนคลับใจบุญก็ร่วมสมทบทุนซื้อเสื้อในการทำบุญครั้งนี้ พร้อมกับการถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงอย่างใกล้ชิดอีกด้วย ข่าวสุดท้ายกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเจมส์จิรายุที่ทำเอาตลาดนัดดาราแทบแตก เขาทำอะไรนั้น ไปดูพร้อมๆกับโบเล็กเลยค่ะ พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเจมส์จิรายุก็บุกมาในวันเปิดตลาดนัดดารากับการแจกลายเซ็นกับ photobook ที่มีชื่อว่าเจมส์จิ Close Up and Personal in Japan คอลเลคชันสุดพิเศษที่มาจัดจำหน่ายเพื่อให้แฟนคลับเก็บภาพผลงานการถ่ายแบบสวยๆ พร้อมยังได้เห็นบรรยากาศสุดพิเศษที่ลงทุนไปถ่ายไกลถึงประเทศญี่ปุ่น เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันอีกด้วย งานนี้คนรักเจมส์จิที่อยากเก็บภาพ photobook อัลบั้มนี้ไว้เป็นเจ้าของ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Channel ทรี Store ชั้น จี อาคารมาลีนนท์ช่อง สาม พระรามสี่นะคะ
ฮัลโหล ว่าเหรอจ๊ะ คิดถึงนะ ว่ายังไง
แหมคำก็อ้วน สองคำก็อ้วน เดี๋ยวนี้ทำไมเขาชอบใช้คำว่าอ้วนจังเลย ในเผือกคะ หาคำที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอคะ
เอ ถ้าถามผมผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้ผมไปเผือกเนี่ยว่าเหล่าดาราซุปตาของเราเนี่ยครับเขาจะใช้คำว่าอะไรแทนคำว่าอ้วนกันบ้าง ผมทำให้ได้ แล้วจะรอช้ากันทำไมล่ะครับ ไปชมกันเลย
ถ้าจะเปลี่ยนคำว่าอ้วนให้เรียกว่ายังไงดีถึงจะเรียกว่าน่ารักนะครับเพราะถ้าเราเรียกไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันจะดูน่าเกลียดนะฮะก็กลมกล่อม นะครับผมให้เรียกกลมกล่อม แหมวันนี้ดูรูปร่างกลมกล่อมจังเลยนะนี่ฮะเพราะว่าเอ่อเราจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับอาหารนะครับคือถ้าอาหารรสชาติกลมกล่อมเราก็อยากกินถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนอ้วนก็น่ากินได้ครับ
ถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนคำว่าอ้วนเป็นคำว่าอะไรก็ได้ให้ดูน่ารักนะคะ ก็คงเป็นคำว่าตุ้ยนุ้ยค่ะ เพราะแบบตุ้ยนุ้ยมันดูแบบมุ้งมิ้งน่ารักดีอะไรเงี้ยดูแบบตุ้ยนุ้ยจังเลยอยากหยิกแก้มอะไรอย่างงี้ <laughs> ค่ะ
ให้ดูน่ารักอะค่ะคงเป็นจ้ำม่ำมั้งคะดูแบบจ้ำม่ำดีไม่ไม่อ้วนค่ะจ้ำม่ำ
คำว่าหมูน้อย เพราะว่ายังไม่เป็นหมูใหญ่ยังยังอ้วนเล็ก ๆ เราคือแบบทุกคนก็ไม่ต้องการคำที่จะว่าอยู่แล้วว่าตัวเองอ้วนเราก็ต้องแบบ ให้กำลังใจเขาด้วยเปลี่ยนเป็นความน่ารักแทนความ น่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นหมูน้อย น้องหมูน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อผมนึกออกแล้วครับว่าผมจะเปลี่ยนคำว่าอ้วนเป็นอะไรดี
คำว่าอะไรดีคะ
ที่รักไหมครับคุณโบเล็ก
อืมโบเล็กว่าอันนี้ต้องไปถามคนข้างๆชีวิตนายเผือกแทนแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็เป็นถึงช่วงสุดท้ายกับช่วง
พี่อาจัดไป
เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงงานบอลช่อง สาม กันแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าร่วมงานรายการ PR3Talk ของเราก็จัดให้เลย
เพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆที่แฟนเพจ Facebook ch3fanclub ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรนี้ไปเลย ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ งานนี้โบเล็กขอ confirm ว่าความสุขบุกโลกแน่นอนค่ะ
และแฟนๆนะครับที่อยากชมบอลสดเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับเพราะอาจจะได้เจอหนุ่มหล่ออย่างนายเผือกและก็สาวสวยอย่างคุณโบเล็กแน่นอนครับ
และวันนี้โบเล็กก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมเราสองคนมาตั้งแต่ต้นรายการ
และพบกับพวกเราสองคนได้ในรายการ PR3Talk
และวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
น่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นหมูน้อย น้องหมูน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ตุ้ยนุ้ยค่ะ เพราะแบบตุ้ยนุ้ยมันดูแบบมุ้งมิ้งน่ารักดีอะไรเงี้ยดูแบบตุ้ยนุ้ยจังเลยอยากหยิกแก้มอะไรอย่างงี้
แหมวันนี้ดูรูปร่างกลมกล่อมจังเลยนะนี่ฮะ
ไม่อ้วนค่ะจ้ำม่ำ